สวัสดีค่ะ พวกเรายังอยู่กันที่ Krabi นะคะ วันนี้เราขึ้นมาทานอาหารบนยอดเขากันค่ะ พวกเราแก๊งขาใหญ่นะคะ มาทานอาหารกันบนยอดเขา มีเมนูหลากหลายให้รับประทานกันนะคะ มีเครื่องดื่ม มากมายหลายชนิด เรามาทานอาหารกัน มาเดินเล่น ในสวนยาง อาหารของเรามีมากมายหลายเมนูค่ะ เพื่อนๆลองชมหน้าตาอาหารของเรานะคะ วันนี้เราทานอาหารสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์ไทย มีผัดไทยกุ้งนะคะ แต่ขึ้นมาทานบนภูเขา มีสลัดปลา อันนี้ปลาอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ แต่อร่อยมาก ส่วนอันนี้ก็ ซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมู สปาเกตตี้ ปลาแซลมอนค่ะ มีอาหารอีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ เราเก็บภาพมาให้ชมกันไม่ครบสำหรับอาหารของพวกเรา นั่งชิลๆสบายๆ แก๊งขาใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยว Krabi ขอแนะนำร้านอาหารหลายร้านเลยนะคะ และร้านเครื่องดื่มอีกหลายร้านเลย Krabi มีอะไรให้น่าเที่ยว บรรยากาศแบบธรรมชาติ ภูเขาทะเล ร้านอาหารที่อร่อยๆ รอรับแขกที่จะเข้ามาเยือนจังหวัด Krabi นะคะ เราอยู่ที่นี่กันหลายวัน เราเที่ยวทั้งทางบก บนภูเขา ทางน้ำ ทางทะเล หลายที่มากค่ะ เก็บเกี่ยวความสุขความสดชื่น แบบสบายๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วก็เดินมาย่อยอาหารกัน เดินเล่นในสวนของร้านอาหาร ชมภูเขามีภูเขาใหญ่โตอยู่หลังร้านค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมีลมน้อย เราก็เดินกันอยู่ภายในหน้าร้านอาหารชั้นล่างนะคะ ร้านอาหารร้านนี้มีหลายมุมมองมากค่ะ แต่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นในป่าในสวนยางกันนะคะ นี่ค่ะคือสวนยาง เมื่อเช้ามืดเขากรีดยางกัน ในอ่างใต้ต้นยางจะมีน้ำยางอยู่ในอ่างในกะลาค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหารนะคะ ทานอาหารเสร็จก็มาเดินเล่นชิลๆกัน วันนี้เป็นวันสบายๆของพวกเราค่ะ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ไปแล้ว เราจะไปขึ้นเขาอีกเขาหนึ่ง ซึ่งจะชมทะเลท้องทะเลเกาะต่างๆในจังหวัดกระบี่ อย่างสวยงามมาก แต่เสียดายคือเรามาเร็วไปหน่อยแดดร้อนเราก็ได้ภาพที่ไม่ค่อยสวยมาก ถ้าจะมากระบี่ มาชมวิวร้อยล้าน มาขึ้นเขา มานั่งดื่มอะไร เย็นๆ อาหารอร่อยๆ ต้องมาประมาณ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็น ซึ่งพระอาทิตย์กำลังเริ่มตกนะคะ ที่นั่นจะสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวไปชมวิวร้อยล้าน กับเกาะแก่งต่างๆในจังหวัดกระบี่กันนะคะในคลิปหน้า ภาพก็อาจจะไม่สวยอย่างที่บอกค่ะ เพราะเรามาไปกันไวไปหน่อยค่ะ มีสนามเด็กเล่นนะคะที่ร้านอาหารนี้ นั่งเล่นชิลๆ แย่งเด็กเล่นของเล่นนะคะ สบายๆ สไตล์พวกเราค่ะ เก็บความสุข เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุข เพลิดเพลิน ทานอาหารอร่อยๆ กับพวกเรา อย่างมีความสุขไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆมากค่ะ ติดตาม คลิปต่อไป แต่เราก็ยังอยู่ในจังหวัด Krabi อยู่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ